เลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้น 3 กลุ่มเปราะบาง คุณพ่อคุณแม่ในกลุ่มผู้สูงอายุ ผู้พิการและก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดค่ะคุณผู้ชม ในส่วนของการเลื่อนจ่ายเงินในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ทุกคนจะได้รับสิทธิ์เป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชี และก็กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ นอกจากนี้ค่ะยังมีความคืบหน้าในการเดินหน้าในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนใครที่รอคอยบำนาญถ้วนหน้า 3,000 บาท เป็นอย่างไรเป็นแบบไหนได้หรือไม่เดี๋ยวนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตาม และบำนาญถ้วนหน้า 1,000 บาทในกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการไม่ต้องพิสูจน์ความจนจะได้เมื่อไหร่ได้อย่างไรติดตามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นสำหรับการจ่ายเงินเยียวยา3กลุ่มเปราะบางผู้พิการผู้สูงอายุแล้วก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดตามมากลุ่มแรกนะคะในเดือนพฤษภาคมนี้ผู้สูงอายุยังคงได้รับสิทธิ์แบบขั้นบันได60ปีถึง69ปีรับอยู่ที่600บาท70ปีถึง79ปีรับอยู่ที่700บาท80ปีถึง89ปีรับอยู่ที่800บาท90ปีขึ้นไปรับอยู่ที่1,000บาทค่ะตามมาด้วยเบี้ยผู้พิการนะคะแบ่งออกเป็น2กลุ่มอายุต่ำกว่า18ปีรับอยู่ที่ 1,000 บาท18ปีขึ้นไปรับอยู่ที่800บาทแต่ถ้าท่านเป็นผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐด้วยก็จะได้รับเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการผ่านผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะโอนตรงเข้าบัญชีให้อีก200บาทรวมจ่ายในเดือนนั้นเป็น 1,000 บาทค่ะสำหรับเดือนพฤษภาคมและ
ว่าที่กระทรวงพม.ของเราเนี่ยส่งให้กับทางครม.ในขณะนี้คือเป็นโครงการที่ให้เงินของผู้สูงอายุเนี่ย 1,000 บาทถ้วนหน้านะครับปัจจุบันเนี่ยเรามีเงินเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยเป็นขั้นบันได600 700 800 1,000 บาทนะครับที่ ยังไม่ถ้วนหน้าเนี่ยใช้เงินเกือบแสนล้านแล้วนี้ทางท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพีรพันธ์นะครับได้ ส่งเรื่องเข้าไปที่ครม.แล้วอยู่ในขั้นตอนที่ทางครม.นั้นเนี่ยจะขอความเห็นประกอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรมบัญชีกลางสำนักงบประมาณรวมไปถึงกระทรวงการคลังคงต้องรอดูว่า งบประมาณประมาณ 180,000 ล้านนั้นเนี่ยจะสามารถบริหารจัดการได้หรือไม่อย่างไรนะครับ ถ้าไม่ติดนะครับเราเสนองบประมาณปี 69 นะครับก็คือ 1 ตุลาเนี้ยถ้าไม่ติดอะไรแต่ต้องเรียนว่าอย่าเพิ่งไปลงข่าวว่า1 ตุลา 69 พี่น้องผู้สูงอายุจะได้ 1,000 บาทถ้วนหน้าโดยกระทรวงพม.เพราะตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาอยู่นะครับ
ส่วนกรมกิจการเด็กเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะมีการเลื่อนจ่ายให้เร็วขึ้นจากวันที่9พฤษภาคมเนี่ยเป็นวันพืชมงคลก็จะเลื่อนจ่ายเป็นวันที่8พฤษภาคม 2568 600 บาทถูกโอนตรงเข้าบัญชีให้กับพี่น้องประชาชนนะคะในส่วนของผู้ปกครองที่ดูแลน้องๆหนูๆหรือว่าเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนั่นเองค่ะ
ในเรื่องที่2ครับในขณะนี้เองเดือนพฤษภาคมแล้วอีกไม่กี่วันนะครับก็จะถึงวันเปิดเทอมนะครับซึ่งทางกระทรวงพม.เราเองโดยสถานธนานุเคราะห์นะครับซึ่งเป็นโรงรับจำนำของภาครัฐเองปัจจุบันนั้นเรามีอยู่47 สาขาใน 14 จังหวัดนะครับเราก็ได้เตรียมโครงการที่จะช่วยเหลือพี่น้องนะครับผู้ปกครองในช่วงใกล้วันเปิดเทอมโดยที่จะ มีโปรโมชั่นนะครับฟรีดอกเบี้ย 5 เดือนเต็มครับแต่ว่าวงเงินไม่ได้สูงมากนะครับเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นแต่ว่าอย่างน้อยเราเชื่อว่าจะสามารถ ช่วยเหลือนะครับสภาพคล่องของพี่น้องประชาชนได้พอสมควรในช่วงเวลาที่กำลังจะเปิดเทอมนะครับบัตรประชาชนใบเดียวครับเดินเข้าที่สถานธนานุเคราะห์ที่เรามีอยู่ 47 แห่งทั่วประเทศนะครับแล้วก็จะสามารถเรียกว่าจำนำโดยที่ฟรีดอกเบี้ยถึง 5 เดือนเต็มๆนะครับก็เป็นสิ่งที่ทางกระทรวงพม.ของเราได้เข้าใจถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในช่วงที่จะใกล้เปิดเทอมนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ปกครองทุกๆคนนะครับดังนั้นในเบื้องต้นวันนี้ก็จะมีเพียงแค่ 2 เรื่องครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ฝากไปยังพี่น้องประชาชนผ่านพี่ๆสื่อมวลชนก่อน
นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้นันลาไปก่อน สวัสดีค่ะ